ตอนนี้เราอยู่ซุ้มแซ่บไหมผลิตภัณฑ์ตัวใหม่คือป่นปลานิลจ้ะอันนี้สุดยอดเลยค่ะปลาป่นโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาจะมาต้มปลาเหมือนสมัยก่อน นี่เลยจ้าอยู่ข้างในเป็นกล่องแล้วใส่น้ำร้อนได้เลยก็สภาพแบบนี้นะคะใช่ไหมไหม
ครับ เขาเรียกว่าป่นปลานิลครับสไตล์ isaan บ้านเฮาครับนะครับ
แมน
มันเหมาะสำหรับคนที่อยู่เขาเรียกว่าในตาม คอนโดตามอพาร์ตเมนต์ซึ่งบอกว่าไม่มีเวลาไปทำอาหารแบบยุ่งยากคือปลาป่นเป็นอาหาร isaan เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นวิถีของคน isaan ที่ชอบกินอย่างเงี้ยเป็นน้ำพริกนะครับจากนั้นมันก็ง่ายแล้วตอนนี้เราทำมาเป็น freeze dry เป็นแห้งเนี่ยใส่น้ำร้อนแล้วก็สามารถทานได้เลยข้าวเหนียวก็สวยร้อนผักลวกผักต้มนะครับผักสดได้หมดเลยและง่ายมากครับ
อันนี้มีที่พร้อมขายแล้วที่ Lazada แล้วก็ TikTok นะคะ
Shopee ด้วย
Shopee ด้วยแล้วพี่จิ๋วจะชิมให้ดูว่ามันอร่อยสมคำล่ำลือไหม
ครับ
นี่ ไม่ เพื่อนไหม
นะ ผมนี่ชอบอะไรวะ
มะเขืออู้
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ มะ
มะละ
ละขี้นกขมๆเนี่ยฮะ มันจะมันต้องแบบ
สุดยอด
เด็ดๆครับนี่
แซ่บอีก
จิ้มคำใหญ่ๆฮะ
กัดไปเนี่ยกวาด โอ้ สุดยอด อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นี่ confirm จาก คนสวย FC แซ่บไหม
อย่าลืม มี Shopee Lazada TikTok นะ
มีอยู่ที่ Shopee Lazada นะคะ ทั่วโลก เย้ เรามาดูผลิตภัณฑ์แซ่บไหมมีอะไรมั่ง อันนี้สูตรตำอันนี้สูตรแล้วแต่จะตำ
สูตรส่งออก
ส่งออกใช่ไหมคะ
เราจะเห็นได้ทั่วยุโรปสูตรนี้
ใช่
ใช่ไหมครับ
และอันนี้เป็นสูตรอ่อม
แซ่บทุกเมนูทำแกงอ่อมทำลาบ อันนี้หอมโหน่งไงโหน่งสไตล์ isaan
ส่วนเรามีน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ที่ไม่ต้องไปยุ่งยากแล้วก็
อันนี้บูโน่ชอบมาก
ชอบมากบูโน่เขาชอบอันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำมะขาม ซอสมะขาม ใช้ได้เลยค่ะจะตำ
เจ๊ติ๋ว confirm
confirm มากแซ่บไหม